สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวเขาวังกันนะคะ
อ่าพี่แม็กเข้ามาพบญาติครับ ญาติเขาอยู่ที่เยอะ
โอเค ถ่ายวิดีโอนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าปิด โอเค เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนะคะ รอแป๊บหนึ่งรอคนอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าออกเป็นรอบค่ะห้านาทีออก
อ๋อห้านาทีเหรอโอ้นานอยู่ ถ้างั้นปิดไว้ก่อน ดูหน้าต่อยด้วยนะคะ เอาพักก่อน
โอ้
ตอนนี้เราก็ขึ้นกระเช้ากันนะคะ ดูที่ก็จะสวนทางกันดูดูอ่า ตอนนี้กระเช้าสวนทางกันนะคะ ตอนนี้เราขึ้นเขาวังกันนะคะ ตอนนี้เชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวที่เพชรบุรีนะคะ ค่ากระเช้าก็โปรโมชั่นอยู่เหลือคนไทยห้าสิบบาทนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ อ่ากำลังสวยงามเลยค่ะ มีการ มีสวนทางกันนะคะ รถรางสวนทางกัน สวนทางกันบนรางเลยนะคะ
ครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้น เขาวังนะครับ ขึ้นกระเช้านะครับราคานะฮะ ก็ตอนนี้ปกติราคาขึ้นกิโลเจ็ดสิบนะตอนนี้
น้องสลิงเปลี่ยนบ่อยไหมเนี่ย
ราคาเหลือแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะประมาณหกเดือนค่ะ
หกเดือนเปลี่ยนที
นะฮะ
แล้วแต่รอบด้วยนะคะ บางเส้นก็อยู่ได้เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนแล้วแต่การวิ่ง เพราะว่าเส้นนี้ปิดมาตลอดเลยเพิ่งเปิดได้สามเดือนเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้วิ่งเลย
เปลืองค่าสลิงนะเปลืองนะ
ก็แปดหมื่นกว่าบาทอะค่ะแล้วก็ต้องปิดงานไปสองวัน
ไม่ที่ ปกติอะ
อ่าเราจะถึงแล้วนะคะ
เอ่อทุกวันเปิดทุกวันหรือว่าหยุดทุกมีวันหยุด
ปกติอะเปิดทุกวันไม่มีการปิดเลย
พาพาคนสวยมาเที่ยวอาหันหน้ามาหน่อยค่ะ
นอกจากว่าเปลี่ยนสลิงหรือว่าเช็คอุปกรณ์
นี่คนนี้เขาบอกว่าเขากลัวความสูง
จะปิดแล้วก็มี
ตอนนี้ถามก่อนว่าเป็นไงบ้างกลัวไหม
รอบประกวด
ไม่น่ากลัวเลยค่ะสบาย
อ่า
แต่ตอนนี้คือไม่ปกติ
มาก
มาเที่ยวกันนะคะ อ่าถึงแล้วค่ะ
ไม่ปกติ
หนูกลัว
ถึงที่ลงแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอให้รถจอดก่อนนะคะ ออกทางซ้ายนะคะให้รถจอดก่อนนะคะ
ให้ลงก่อน ออกซ้าย ออกทางซ้ายตรงนี้นะคะ
เก็บบัตรไว้โชว์ตอนลงนะคะ เที่ยวสุดท้ายปิดสี่โมงครึ่งนะคะ
อ่า
โอเคจ้า
เดี๋ยวตอนนี้เราถึงเขาวังเราขึ้นข้างบนแล้วนะคะ
แต่ถ้าพี่มาไม่ทัน
เนี่ย เราพาทุกคนมาเดิน นี่นะคะ เรามาเที่ยวเขาวังกัน อันนี้ต้นต้น ลีลาวดีนะคะ ลีลาวดีต้นนี้ก็มี อายุประมาณหลายร้อยปีอยู่ ใครจะมาก็ ให้พร้อมตามป้ายนะคะ นี่ค่ะ เราพามาเที่ยวเขาวังกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู
เฮ้ยปลาปลา ปลาครับ
ปลาบนเขาเคยเห็นไหม <laughs> นี่น้ำพุ
อ๋อที่นี่เขาจะสุภาพมาก
ปลาครับ
ปลาคาร์ฟ
อ่าไปเดี๋ยวเขาปิดก่อน
เนี่ย
ดูสิ ดูเธอกิน ดูเธอหน้าอร่อย
จะกินหมดไหม
เอ้ยกลัว
ไม่เอาหรอก
อุ้ยไม่ให้ ไม่ให้เหรอ
ต้องซ่อนไว้ พุงแก้มหรือเปล่า
ขอได้ไหม
มันมีซ่อน
ขอได้ไหม
ซ่อนไว้ไง
ขอได้ไหมคะ ขอได้ไหม ไม่สนใจ โอ้กินน่าอร่อยจังเลยอ่ะเราอ่ะ ฮะ เธอกินน่าอร่อยมากเลย
ดูพี่ก้อยคุยกับลิงก่อนแล้ว
ดูดู
มันฉลาดมันซ่อนไว้พุงแก้มเห็นไหมล่ะมันไม่
เห็นไหมเนี่ย มันเก็บไว้กินน่ะ เธอเก็บไว้กินวันหลังใช่ไหม
ไปให้เพื่อนบ้างสิ
นี่ไง แก้มลิง
แก้มลิง นี่แหละเขาเรียกว่าโครงการแก้มลิง
ไปไปให้เพื่อนบ้างไปให้เพื่อนบ้าง แม่กินคนเดียวไม่เอา
อ่ะน่ารัก ตอนนี้เราขึ้นมาที่วังนะคะ ไกด์ว่าเป็นไงมั่ง
ชื่อวังอะไรครับอันนี้
วังพระนครคีรี
วังนครคีรีนะครับ นี่เห็นว่าวิวทิวทัศน์วันนี้ก็อากาศสดชื่นร่มเย็นนะครับ อากาศเป็นใจจริงๆครับ ปกติเนี่ย เราขึ้นมาประมาณบ่ายสามโมงเนี่ย มันก็จะร้อนมากนะครับ แต่วันนี้เนี่ย
เริ่มเย็น
อากาศ เหนื่อย หอบพูดไม่ทัน
อ่าขึ้นมาเป็นไงมั่ง ไหวไหมสองคนเนี้ย
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
ไหวไหม เฮ้ย
ยังได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหม
แค่หอบเฉยๆ
อ่ะคนนี้จะพาเข้าละ ไกด์จะพาไปละ
อันนี้สูงกว่านี้
ไป อ่ะขโมยละ
พี่แม็กก็ซื้อมาฝาก
อ่ะขโมย ขโมย
พี่แม็กก็
ไปแล้ว
ขโมย
ซื้อมาฝาก
ครับไปแล้วครับ
ฟังรู้เรื่อง
ขโมย
ขโมยแล้วครับไปแล้วครับนู่นแล้วครับ
บ๊ายบาย
ขโมย ตัวเองขโมย
นี่ครับ
ด่าแกด่าแก
ขโมย
อันนี้ก็กำลังบูลลี่บูลลี่น้องลิงอยู่นะครับว่าขโมยเมมเต็มกันเลยทีเดียว
ตอนนี้เราก็มาถึงบนยอดแล้วนะคะ อันนี้ช่างกล้อง
อันนี้เขาทำ channel อ่ะคุณสรัต channel คุณสรัต channel
ช่องช่องแม่หมาพาเพลินช่วยกดไลค์ด้วย
แม่หมาพาเพลิน
แล้วตอนนี้ก็จะเป็นเจดีนะคะ เป็นเจดี
สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแม่หมาพาเพลินครับ
อ่าอ่าอ่า เอฟ ซี แม่หมาพาเพลิน เอฟ ซี มีสามล้านแปด
สวัสดีครับ เอฟ ซี แม่หมาพาเพลิน
เฮ้ยมัน
<laughs>
ก็มืดอยู่ดี
โอเค
มุมไหนก็มืด นอนนานมา
สวยนะ ไม่น่าเชื่อเลยเมืองไทยสวยนะ
อ่า เมืองไทยสวย แต่ตรงนู้นนะคะ เจดี เจดี เจดีเจดี
ดูปลอมมาก
เจดี ถึงตอนนี้เราก็คงจะต้องได้เวลากลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว รถรางเขาจะหมดเวลาก่อน
ครับรถทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนี่ครับเดินลงได้นี่ครับ
เดินลงแน่ใจ
อ่า หวัง
ทรงนี้ไม่น่าเดินได้ครับ
ไทย
เออ
ระยะทางไม่มีปัญหามีปัญหาตรงข้อต่อหัวเข่าครับ
ดูดูคนจะเดินดูคนจะเดิน อ่ะดูคนโน้นอ่ะ ดูคนจะเดินดู
อุ้มไหมดูนี้แข็งแรงเลย
ไหวไหม
เออเรื่องระยะทางเรื่องระยะทางไม่กลัวครับ
คลิปนี้เราก็
ไหวสิ
ปัญหาคือข้อต่อหัวเข่าอย่างเดียวครับผม
<laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะ
Yes.
คะบ๊ายบาย
Five six. Yes.